เช็คฟอร์มผู้รักษาประตูไทยลีกกับ Binn V Premium ครับ
คู่แรกเป็นการปรับมือกันระหว่าง สอง V Master คู่ซี้อย่าง V Master แอมปรมัตถ์แห่งทีมเจ้าบ้านราชบุรี เอฟ ซี โดยผู้มาเยือนอย่างนครปฐมยูไนเต็ดมี V Master โจประกอบสุข โดยโค้ชทั้งสองคนเป็นโค้ชผู้รักษาประตูแนวหน้าแห่งประเทศไทย ซึ่งต้องมาเจอกันในเกมแรก โดยจบเกมเป็นทางนครปฐมที่สามารถมาคว้าชัยได้ถึงถิ่นราชันมังกร สองประตูต่อสาม คู่ถัดมาราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์ เปิดบ้านเปิดสนามแห่งใหม่รับทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ที่ขนขุมกำลังลูกครึ่งมาเต็มทีม วีอิลิชนนท์ม่วงงาม รับหน้าที่ผู้รักษาประตูมือหนึ่งอย่างต่อเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วด้วยฟอร์มมันยอดเยี่ยม ซึ่งในนัดนี้นนท์ม่วงงามเก็บคลีนชีทให้กับทีมได้อย่างยอดเยี่ยม โดยมีจังหวะสกิดบอลปลายมือปัดไปชนเสาอย่างหวุดหวิด อีกทั้งการยืนตำแหน่งในนัดนี้ที่พัฒนาขึ้นเป็นอย่างมาก มีส่วนช่วยในการทำงานร่วมกับกองหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนสามารถเก็บคลีนชีทแรกในการประเดิมสนามได้อย่างสวยงาม คู่สุดท้ายในคืนวันอาทิตย์ ขุนพลกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ด ยกทัพเยือนนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี โดยมีผู้ชมราวหมื่นคนให้การต้อนรับอย่างหนาแน่น ซึ่งในเกมนัดนี้วีอิลิช พีรพงษ์เดือนนิน ผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่ มีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองอย่างเซอร์ไพรส์ และแน่นอนว่าเขารอคอยโอกาสในการกลับลงสนามอีกครั้งอย่างแน่นอน
ติดตามการวิเคราะห์ส่องฟอร์มผู้รักษาประตูประจำสัปดาห์ของในไทยลีกได้กับผม Binn V Premium นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราเจอกัน